ทั้งวันน่ะ อืม นอนดีๆ อืม เดี๋ยวทำให้ อืมอืม เดี๋ยวแม่ทำให้ดีๆชอบจังไอ้ผ้าถุงเน่าๆเนี่ย ทั้งวันน่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อเปมาแล้ว ให้นั่งแค่สามนาทีพอนะ รู้เปล่า รัก รักครับ แม่รักลูกครับ รัก รักสุดหัวใจเลยครับลูก หลับนะเข่งเค้งนะอ่ะแม่แม่กล่อม โอ้เข่งเค้งนะ เข่งเค้งเข่งเค้ง แม่กล่อมนะ หลับนะลูก บางทีแม่ก็คิดนะคะ ถ้าเกิดซื้อเปมาแล้วเขาจะไม่นอนเปหรือเปล่านะ แม่กำลังนั่งคิดอยู่ กลัวว่าซื้อมาแล้วไม่นอนนี่สิ เสียดายตังค์ตายเลย ข้างหน้าก็มีอีกหนึ่งชีวิตนะคะที่นอนอยู่ ดูเอาเถอะค่ะ อีกสองชีวิตก็นอนอยู่นะคะ พี่อ่างเปา แล้วก็ข้าวหอม หลับแล้วค่ะ แม่สต็อปแค่นี้เนาะ หลับแล้ว เนี่ย แม่ต้องทำขาอย่างเงี้ยอีกประมาณสิบนาทีจนกว่าขาจะเป็นตะคริว แล้วค่อยปลุกให้เขาตื่น เป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ เป็นทุกวัน แม่พูดเลยทุกวัน แม่นั่งพักไม่ได้ พอแม่นั่งพักเนี่ยต้องมาหา เป็นอย่างนี้ทุกวันจริงๆค่ะ เอฟ ซี